ช็อกโกแลตเซอร์ไพรส์เหรอเนี่ยเอาเลยนะ อืม อืมดูนะดูนะ ดื้อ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 โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้โห สามอย่างในคลิปนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆไม่ว่าจะเป็นนี่ยาสีฟันชินจังหลอดละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะซึ่งพี่ทีเท่ไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรน่าจะเป็นของเล่นนะและนี่ MooMin อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันทั้งสามอย่างจะน่ากินหรือเปล่าหรือว่าน่าเล่นไหมเริ่มที่อันนี้อันแรกเลยนะเพื่อนๆอันนี้ราคาสี่สิบบาทนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันคืออะไรซึ่งพี่ทีเท่ก็ยังไม่เคยแกะมาก่อนเลยนะแบบนี้แกะยังไงล่ะนี่ อู้ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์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 คลิปนี้ให้พี่ทีเท่ด้วยนะครับมาดูกันเลย ข้างในคืออะไรนี่ เฮ้ยอะไรอะอย่างแรกนะได้อันนี้มาพี่ทีเท่คิดว่าน่าจะเป็นช้อนเอาไว้ตักขนม แล้วก็ได้อันนี้มานะเป็นเหมือนการ์ดเลยอะเป็นจักรวาลนะและอันนี้ก็คือสติกเกอร์ส่วนอันนี้พี่ทีเท่ว่าเป็นขนมนะ <gasps> นี่มีขนมกิน อุ้ยกลิ่นหอมมากมีทั้งช็อกโกแลตนะแล้วก็เป็นสีขาวด้วยอาจจะเป็นแบบข้าวพองอะไรอย่างงี้ไหมกรุบกรอบ นี่นะเพื่อนๆเรามาลองชิมเลย ช็อกโกแลตกรุบกรอบมาก อร่อย หืมดีดีดีหืมฟินอ่ะ ส่วนของเล่นก็ไม่ได้มีอะไรนะนอกจากสติกเกอร์นะเพื่อนๆกินช็อกโกแลตแล้วอาจจะติดฟันเพราะฉะนั้น <laughs> เรามาแปรงฟันกัน <laughs> อันนี้เป็นยาสีฟันเขาบอกว่าเป็นหมากฝรั่งนะพี่ที่ร้านบอกมาว่าเป็นหมากฝรั่งตอนนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับพี่ที่เทเลือกลายชินจังมานะ เห็นที่รูปไหมชินจังเป่าหมากฝรั่งดูนะดูนะ ดื้อดื้อดื้อโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ หวานหวานเปรี้ยวๆหมากฝรั่งเหรอต้องเคี้ยวหน่อยนะปุ๊ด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  เนาะ เดี๋ยวจะลองเคี้ยวดูก่อนมันเหลวๆอ่ะเป่าได้เหรอ ต้องเคี้ยวอีกตอนนี้เราเคี้ยวจนหมดความหวานแล้วนะเราจะมาลองเป่ากันเลย <laughs> ทำไมเป่าได้นิดเดียวเอาใหม่ อืมพอได้พอได้ใครเป่าหมากฝรั่งเป็นบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาอวดกันหน่อยนะแต่ก็ระวังติดคอกันด้วยนะเพื่อนๆแทมและอย่างสุดท้ายในคลิปนี้เพื่อนๆอย่าลืมช่วยกดติดตามช่องพี่ทีเท่เอาไว้ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆเดี๋ยวเรามาเปิดชิ้นนี้กันเลย MooMin ข้างในจะเป็นอะไรนะ อันนี้จำราคาไม่ได้นะ เห็นแล้วด้วย พร้อมไหมเพื่อนๆพร้อมไหม หนึ่งสองสาม ไข่ ไข่มูมิน ได้มาสามไข่เลยนะเนี่ยว้าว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 มันจะเหมือนกันหมดไหมหรือว่ามันจะไม่เหมือนนี่นะ ดูจากรูปนะ รูปสองอันนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้ไม่เหมือนนะนี่อันนี้ไม่เหมือนนะ เดี๋ยวเรามาแกะก่อน ข้างในจะเป็น <gasps> ข้างในคือช็อกโกแลตแล้วก็นมนะเพื่อนๆเป็นขนมนะ เฮ้ย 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 อย่าบอก อย่าบอก นี่ ไม่ได้ดูที่กล่องเป็นแบบนี้ ข้างในจะต้องมีของเล่น เอาเรามาลองเปิดกันเลย ช็อกโกแลตเซอร์ไพรส์เหรอเนี่ยเอาเลยนะ อืม อืมอืมมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอร่อยวะช็อกโกแลตกับนมอร่อย อืม อืม มาดูนี่กัน อืมอืมนี่ได้อันนี้เห็นไหม ได้อันนี้นะช็อกโกแลตติดฟัน <laughs> ช็อกโกแลตติดฟัน อันนี้ก็ต้องไม่เหมือนกันดิ แกะดูทุกอันเลย ว่าได้อะไรนะ <laughs> โอ้โห เฮ้ยบีบแรงไม่ได้นะแตกเลย อืม อืมอร่อยเว้ย ได้แบบเดิมได้สองอันเลย มาดูอันสุดท้ายกันเพื่อนๆ จะได้เหมือนกันอีกไหมอะ แต่ว่าอันนี้หน้าห่อมันไม่เหมือนกันนะ ที่ เราจะต้องได้อันใหม่บ้างแหละ พี่ทีเท่อยากจะเคาะให้ดูนะ กระเทาะกระเทาะไข่เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> อร่อย อ่ะมาดูกันว่าข้างในจะเหมือนเดิม อ๋อ ได้ตัวเดิมอีกแล้วอ่ะเหมือนกันทั้งสามอันเลยอ่ะได้สามอันเลยนะและนี่ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นะครับอยากจะให้พี่ทีเท่รีวิวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ